โอเคมาเลยเริ่มนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยสิจ๊ะค่ะสาว
สวัสดีค่ะออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะรับบทเป็นซอนค่ะ
สวัสดีค่ะไปฟ้านะคะรับบทเป็นมีนค่ะ
สวัสดีค่ะกันนะคะรับบทเป็นแนตตี้ค่ะ
เย้
เป็น
เย้ด้วย
energy แบบสาวๆเนาะ
ย่
อ่า
เป็นไงในที่สุดเราก็มาถึงวัน
า
fitting แล้ว
รอคอยนะถือว่ารอคอย
ดีใจค่ะดีใจ
จริงค่ะ
เพราะว่ารออยู่
อ่าถึงวันนี้สักที
ใช่ ถึงวันนี้
ใช่
ใช
สักที
อยากให้ทุกคนได้
แล้ว
่
ดูแล้วจริงๆอยากให้ทุกคนได้ดูเร็ว
อ่า
เพราะว่าเราก็แบบว่าผ่านการเวิร์กช็อปการเรียนการแสดงแล้วก็เจอกั่นมาในช่วงหนึ่งแล้วก็เลยแบบว่าพอมาวันนี้ก็เลยดีใจละค่ะ
ๆใช
อ่า
ใช่ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังเป็นไงบ้างคะแต่ละคน พี่
รู้สึกก็ดีใจแต่ตอนแรกแอบแบบว่าวิเราจะตื่นทันไหมนะเราก็เลยเลือก <laughs> ด้วยเราเลยเลือกเราจริงหนูอ่ะจะบอกว่าออกตั้งแต่ตี 4แล้วก็นอนอยู่ปั๊มข้างๆ
อ่า
อืม
อ่า
<laughs> เพื่อที่
เขาทุ่มเท
ใช่
จะไม่ให้รถติดค่ะ
เขาทุ่มเท
ใช่มันต้องเวลานั้นแหละเพราะว่าเราสองคน
ถือเป็นการเตรียมการที่ดี
มาจากชลบุรีอ่ะมันก็ต้องเวลานั้นแหละตื่นตีสี่กันอื้อหือ
ใช่
จริง
ค่ะ
มีเบลรู้สึกยังไงครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีใจ ตอนแรกตอนช่วงแรกๆที่เคย fitting เมื่อช่วงแรกๆก็คือตื่นเต้นแต่ว่าพอมาวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นความดีใจมากกว่าที่วันนี้ Apple ได้แบบว่า
อืมอืม
ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วถามแต่บีเบลอะเราอะเพราะว่าบีเบ
อุ้ย
ครั้งแรกเหมือนกัน
ลกับกันคือครั้งแรกแบบครั้งแรก
อ่
ใช
จริงๆเลย
า
่ค่ะ
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงวันนี้แล้วแบบมันใกล้วันเปิดกล้องแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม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 
ใช
มัน่ เราก็แบบพวกเราก็พร้อมกันด้วยระดับหนึ่งด้วยแล้วแบบทุกคนเต็มที่มากเลยค่ะทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะแล้วพี่นายพิเขตก็ตั้งใจมากๆ
ใช
ใช
เลย่
เรา
่
เรียกได้ว่าเราเต็มที่100%แล้ว
เห็นความ
ใช่
ล้านไปเลยค่ะ
ใช่
เราพูดถึง
ล้านเลย
พร้อม
character ของแต่ละคนดีกว่าว่าเป็นยังไงเริ่มจาก
โอเค
เริ่มจากการเลยเพราะว่าเอ้า
พี่ออมก่อน
เออ
เขาเป็นสายชอบโยน
เริ่มจากพี่ออมก่อนเลย
บ้าเราเป็นแบบว่านักกีฬา
อ่
อ่
ไงโยนบอลเทควิเอ๊ะ
า
า ไม่ได้เลย
ก็พี่ออมนะคะออมนะคะรับบทเป็นคริสนะคะคริสเขาก็จะเป็นคนที่มัน spoil เรื่องได้แค่ไหนนะ
อุ๊ย
เออ
เรื่องย่อๆก็คือเขาอะค่ะแบบว่า ได้รับดวงตาจากบุคคลปริศนาคนนึง
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงที่เขาแบบว่าอุ๊ยเป็นผู้หญิงที่ใฝ่ฝันในฝัน
เอ้ย
แล้วก็ได้มาเจอกัน
อืม
เออแล้วเรื่องจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องดูต่อ
เออ
ใช่ค่ะเพราะมากกว่านี้เราจะเล่าทั้งเรื่องละ
เออเฮ้ยมัน
อุ๊ย
เรา spoil เยอะ
อ่าเรา
อุ๊ย
ไปเหรอ
อุ๊ย
นิดนึง
แม่มีคนหลุด spoil
โอ้โหตะโกน
ใจเย็นใจเย็น
อ่า โฟเป็นยังไง
สำหรับโฟนะคะรับบทเป็นการคือจริงๆเขาเป็นคนสดใสแล้วก็ร่าเริงคนนึงเลยแต่ว่ามีอะไรสักอย่างนะที่ทำให้เขาแบบว่ากลายเป็นคนเงียบแล้วเขาก็ได้มาเจอกับคนคนนึงทำให้เขากลับมา
คนไหน
ฮึดสู้ใหม่มันจะเป็นใครไปได้ล่ะคะพี่
อ่
อันนา
ออม
าไม่ยอมเลย
ไม่เคยยอม
ให้เขาฮึดสู้ใหม่แล้วก็ต้องรอติดตามค่ะเราก็
อ่า
มากกว่านี้ไม่ได้ละ
ก็คือถ้าจริงๆอ่ะพูดครบ5คนมันอาจจะครบเรื่องละ
ได้ได้ละหนึ่งเรื่อง
อ่าอ่า
เอาไปต่อ
เรียกละจ้า
ค่ะในส่วนของตัวซอนเขาจะมีความเป็นแบบว่า คนสดใสคน alert คนหนึ่งละกันค่ะใช่แบบว่า เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงของตัวเบลเองด้วยใช่
บีเบล
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ใกล้เคียงคือ
ค่ะ คือ
เป็น
เป็นอะไร
เป็นติ่งเกาหลี
อ่า
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่น้องเป็นติ่งเกาหลีนะคะ
เนี่ยมาเต้นแข่งกับเขาได้เลยนะคนนี้
ใช่ ใช
คือเปิดทุกเพลงเต้นได้หมด
่ค่ะ
อ่า
เลย
ก็คือมี challenge ใครจะมาแข่งกับเขาได้เลยตรงนี้ได้เลยนะคะ
เออก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซอนเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า
อ่า
เป็นมีอะไรในใจแล้วไม่ค่อยชอบพูดออกมาเป็นคนขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบ
อืม
รอให้ตัวมีนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาพูดก่อนมาง้อก่อน
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็เกิดทั้งเรื่องแล้ว
ใช่ ว้าย
เธอ spoil เยอะอะเออเธอ
อันนี้ spoil เลยนะอันนี้ spoil
เออนี่
spoil เลยอ่ะ
ก็ต้องหลุดนิดนึง
spoil
อ่า
อันนี้เขาก็พูดไปหมดแล้วยังไงก็ฝากติดตามเราทั้งคู่ด้วยนะคะ
ไม่กล้าพูดแล้วกลัวหลุด spoil
ไม่กล้าพูดแล้ว
เขา
เพราะ
ถามว่ามีนเป็นยังไง
มีนก็ออกแนวจัดแจงเพื่อนเป็น feel แบบหัวหน้ากลุ่ม
เป็นเรา
อ่าอุ้ย
แม่ ก็ออกแนวแบบ ออกแนวแข็งแกร่งเป็นคนเป็นหัวหน้ากลุ่มคอยแบบให้เป็นที่ปรึกษาของเพื่อน
อ่า
แล้วเขาก็จะมีไอซอนเนี่ยแหละเป็นตัวกัดกันอะไรอย่างนี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง
ใช่
คุณต่อไปเลย
เอาส่วนของเนตตี้ก็จะเป็น feel แบบสาวเก๋สาวเท่ค่ะแล้วก็เหมือน
อ่า
feel ประมาณว่าเวลาแบบเพื่อนรวมตีอะไรกันก็จะแบบมีตลอดแล้วเราก็จะแบบเป็นพวกขี้เซลแล้วก็จะชอบเซลแบบเซลตรงๆอะค่ะแบบเห็นแล้วก็จะแบบเอ้ย อะไรอะอะไรแบบนี้เลย
อือหือ
ก็ ยังไงต่อดีเนาะถ้าพูดไปมากกว่านี้ก็จะแบบ
อ่า
ต้องบอกว่าต้องให้ทุกคนรอติดตามค่ะเพราะว่า
ใช่ต้องรอติดตามกันดีกว่าค่ะ
มาถึงขอถามเอาโฟกหน่อยหลายคนรอมานานเกือบ2 ปีในที่สุดก็มาถึงวันนี้แล้ว
ดีใจค่ะโอ้ขนลุกเลย <laughs> ดีใจค่ะเพราะว่าอย่างที่หนูเคยพูดไปว่าถ้าไม่ใช่พี่ออมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นใครนะดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันคาร่าเลอบ้านะ
นะ
นั่นแหละค่ะก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆมันสำคัญมากค่ะทุกคนกำลังใจของทุกคนนะคะพี่ออมรู้สึกยังไงได้บ้าง
ก็คืออย่างแรกเลยก็เหมือนกันเหมือนน้องโฟก็คือแบบดีใจดีใจที่แบบว่าได้มาทำงานร่วมกัน จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
แล้วแบบว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่
อืม
คือเราอยู่กันมานานก็จริงแต่ว่าเรายังไม่ได้แบบว่าเริ่ม
ๆอืม
อยู่มาด้วยแบบอยู่มาด้วยกันแต่มันเหมือนยังไม่ได้เริ่มทางเดินที่แบบว่าจริงๆอะไรเงี้ยเราแล้วพอแบบว่ามีอ่ะออมก็เลยตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลย
ยังเขินหนูเหมือนวันแรกเปล่า
ก็ เขินมุกเสี่ยวหนูตลอดเวลาค่ะไม่เคย
ตอนนี้เพื่อนสามคนไม่อยู่เดี๋ยวมึง
เอ้ยอยู่อยู่
ไป กลับบ้านกันเถอะ
เราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันสองคน
เออพี่ก็ยังรับมือกับมุกหนูไม่ได้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรพี่ออมต้องรับมือต่อไปนะเราอยู่ด้วยกันอีกนาน
เฮ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เฮ้ยอย่าร้อง
เพื่อนร้องไห้เรานะ
มาทำอะไรกันตรงเนี้ย
จริง
เอออ่ะเอาสามสาวเป็นยังไงเราเตรียมตัวมา จนถึงสุดท้ายใกล้ละอีกไม่กี่วันจะเปิดกล้องละ
ค่ะก็เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคนทั้ง5คนนั้นทำกันบ้านอย่างเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็ มันก็มีบางอย่างที่กังวลแล้วก็บางอย่างที่ต้องเจาะลึกอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ มันก็มีตรงนั้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเพราะว่าคิดว่าแต่ละบทของแต่ละคนอ่ะมันมีความยากความง่ายต่างกันออก่ไปอะค่ะมี
ใช
เมื่อ
subtext เยอะมากๆ
ใช่เบื้องต้นก็คือพวกเราก็ได้เวิร์กช็อปเรียบร้อย
จริง
ใช
ไปแล้วเสร็จเรีย่บร้อยไปแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีการเรียนการแสดงพร้อมกันอีก
ใช่
ของเราสี่คนอาจจะยกเว้น
พวกเราใช่
ใช
ฟ้าคนนึงเพ่ราะว่าฟ้าเขาอยู่กองทัพมาก่อนพวกเราอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบพร้อมเกินพันแล้วอ่ะที่อยากจะแบบที่อยากจะ
อ่าอ่า ไอ
ให้
ถ่ายทอดให้ทุกคนดู
อ่
ใช
ใช่
า
่ค่ะ
อืม
รอเลยรอเลย
งั้นเราถามหน่อยแอปเปิลส่วนใหญ่เราคิดว่าเป็นสีแดงเนอะ แล้วก็เราเลยอยากถามว่าคุณคิดว่าแอปเปิลของคุณจะเป็นสีอะไรแล้วรสชาติแบบไหน
ยุย
แต่ละคนเลยนะ
แอปเปิลเหรอคะจริงๆสำหรับโฟแอปเปิลเป็นได้ทุกสีนะแอปเปิลเป็นสีรุ้งยังได้เลยเพราะว่าด้วยความเป็นแอปเปิลแอปเปิลไม่ได้หวานได้อย่างเดียวแอปเปิลที่รสชาติเปรี้ยวมันก็มี
อืม อ่า
อ่าใช่เพราะฉะนั้น แอปเปิลจะเป็นสีอะไรก็ได้ของโฟ
อ่า
แล้วแอปเปิลของพี่โฟกรสชาติเป็นยังไงคะ
อุ๊ย
อุ้ย
เป็นรสชาติหวานแต่อมเปรี้ยวค่ะ
อุ๊ย
เออ
อุ๊ย อุ๊ย
พี่อมลายก็เยอะดูดิดูดิ
อ่ะ แล้วแต่ละคนยังไงอ่ะพี่ออมยังไง
ถ้าของพี่ออมก็ พี่ออมก็ยังแบบแวบหนึ่งก็คือเป็นแอปเปิลยังเป็นสีแดงอยู่แล้วรสชาติก็คือพี่ออมชอบแบบหลากหลายพี่ออมคิดว่ากัดแอปเปิลแต่ละผลน่ะมันก็สามารถที่จะเป็นคนละรสชาติกันได้เหมือนแบบพวกเราห้าคน
อ่า
ที่แบบว่าเป็นคนละรสชาติกัน
อือ
ใช
อะไรอย่างนี้
หือ่
แต่เราก็เป็นแอปเปิลเหมือนกัน
ใช
อ่าใช
เปรี้ยว
่
่
อ่าแล้วคุณล่ะ
เปิ้ล สำหรับเบลเหรอ จริงๆแอบคิดว่าแอปเปิลมันเป็นสีชมพูได้ไหม
ได
เฮ้ยเรากำลังจะบอกกำลังจะพูดว่าสีชมพูเหมือน
้
อ่าใจตรง
กัน
ได
กัน
อ่า
้
เพราะว่า
อ่าเพราะอะไรอ่าเพราะ
เออใจตรงกันไปอีก
อ่าเพราะอะไรอ่าไหนคุณพูดสิ
เพราะรู้สึกว่า ด้วยสิ่งที่เรามองอะ เรารู้สึกว่ามันมีความน่ารักของความเป็นแบบเราทั้งห้าคนแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
สีชมพูอ่ะมันเป็นสีแรกที่มันนึกขึ้นมาแล้วแบบอุ๊ยมันน่ารักจังเลยมันแบบอุ๊ยอะไร
อื ม
ก็แปลว่าแบบเห็นพวกเราคือแบบอุ้ย
อย่างงี้
น่ารักจัง
น่ารัก
อ่
เลย
แน่นอน
า
คิดเอาเองทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ก็เลยคิดว่าอยากได้แอปเปิลสีชมพูแล้วก็ถ้าคิดว่ารสชาติเนี่ยรู้สึกว่าซอน
อ่า
จะเหมาะกับแอปเปิลที่มีความแบบ หวานนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่แต่ก็แอบมีแบบเปรี้ยวนิด
อื ม อืมอ่าอ่า
พี่ว่ามันแอบขมด้วยนะถ้าซอน
ๆอ๋อ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยพี่
พี่ออม
อุ๊ย
ออม
spoil แล้ว
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หนึ่ง
เราดูกันนะคะเราดูกันนะคะ
รอรอรอ
พูดอะไรออกไป
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
แล้วคุณล่ะคุณล่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ่าของผมก็คือสีชมพูเพราะว่า อ่ะแน่นอนมันต้องมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นมันเป็นมันมองว่ามันเป็นสมมุติว่าคนมีความรักก็จะเป็นโลกสีชมพูก็เลยนึกถึงเป็นสีชมพูขึ้นมา
อืม
อืม
แต่ว่าเรามี
มันจะเป็น อุ๊ย
ว้าย
แม่ กลางวงสัมภาษณ์นะ
อุ้ย
ก็มันจะเป็นสีชมพูอะไรยังไงต้องติดตาม
เหมือนถ้าตอนเราหันไปดูชมพูหมด
เออ
ว้า
หรืออันนี้จะหวานกว่านะ
ก็นี่ไงชมพู นี่ไงตัว
อ่า
หวานเลยหวานเลย
สีชมพูเออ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 
เออ
อ่า แซวคนอื่นปุ๊บพอคนอื่นแซวคือช็อตเลย
เขินเขินไปไม่
ไปไม่เป็น
อ่ะอ่ะคุณ
เป็น เอา
กันเร็ว
รีบเปลี่ยนเลย
อ่ะคุณ
ก็รู้สึกว่า
งง
Apple สำหรับในเรื่องนี้หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สีมันก็แบบไม่ได้แบบเป็นสีล้วนนะคะแบบเป็นแดงมีติดเหลืองนิดหน่อยติดเขียวนิดนึง
แอปเปิลเน่า
โอ้
ไม่ใช่
อ๋อ
ย
โอเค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 
เขาขี้แกล้งอ่ะ
เออ
คือมันก็เหมือนแบบเหมือนในเรื่องมันก็จะมีปัญหาต่างๆอะค่ะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ perfect เสมอไปแต่สุดท้ายอะ
อืมเขามีหลักการนะ
แอปเปิลก็ยังเป็นแอปเปิลที่กลมกล่อมอะ
อ่
อ่า
ค่ะ รู้สึกว่ารสชาติมันก็แบบหวานอมเปรี้ยวแบบตามฉบับของเนื้อเรื่อง
า อ่า
กลมกล่อมใช่ไหม
เลยกลมกล่อมอร่อย
องค์กร อ่าเหมือนเรื่อง
อร่อยถือว่าจบได้ดี
รสชาติเป็นยังไง
อ่าเราจะ
ก็จะแบบเอิ่มเปรี้ยวนำนิดนึง
อ่
อืมเขาไปเป
เนี่ย
า
รี้ยวนำ
หวานหน่อ
อ่าเหมือนซีรีส์เรื่อง
ๆเรื่อง Apple My Love
Apple My Love
จบแบบขายของค่ะ
ถือว่าจบได้สวย
เกือบละเกือบ
เกือบเกือบ
ค่ะ
เกือบ
เกือบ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 
สุดท้ายให้พี่ออมฝากแฟนๆให้รอติดตามซีรีส์เราหน่อยสิ
ก่อนอื่นเลยพนมมือค่ะทุกคน เรานะคะทั้ง5คนเห็นหน้าตาทั้งหมดแล้วน่าสงสารไหมคะ
น่ารักไหมคะ
อ๋อโอเค
ถ้างั้นนะคะถ้าดูน่าสงสารแล้วก็น่ารักด้วยก็ฝากพวกเราทั้ง5คนฝากนักแสดงคนอื่นๆและฝากเรื่อง ซีโอเห็นไหมล่ะ
นี่ล่ะ
ฝาก Apple ถึงเธอที่รักด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะค
ฝากด้วยนะค
ขอบคุณนะ
ติดตาม
ะ
คะ
ข่าวสารอัปเดตได้ที่ไหนพี่ออม
ติดตามข่าวสารอัปเดตในกองทัพโปรดักชั่นนะคะในแบบเป็นเพจ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยสำหรับของ Apple ก็จะมี Apple My Love นะคะก็เป็นชื่อนี้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่
อือ
จ้
ะ
หือ
าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยนะ
ด้วยค่
ขอบคุณค่ะ
คะ
ะ